สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งในชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงเรียนของอาจารย์ศิวการอีกเช่นเคยนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆ ได้ส่งคลิปการอ่านและการคัดสระเอะมาให้คุณครูชม คุณครูต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าเด็กๆเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ ออกเสียงชัดเจน ถูกอักขระมากๆเลยล่ะค่ะ เยี่ยมยอดมากๆจริงๆค่ะเด็กๆ และสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับสระตัวใหม่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับสระตัวใหม่นั้น คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ไปทบทวนสระที่เราเรียนผ่านมาแล้วกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนสระด้วยการเล่นเกมกันเลยนะคะเด็กๆ
เกมจำฉันได้ไหมเอ่ย คุณครูจะมีคำถามและมีคำตอบให้เด็กๆเลือกตอบนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจะสามารถจำสระที่เราเรียนผ่านมาแล้วได้ไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าสระอึมีรูปร่างอย่างไร คุณครูให้เวลาเด็กๆคิด 5 วินาทีนะคะ เฉลย ตอบขอไข่ค่ะเด็กๆ อึ สระอึ มีรูปร่างแบบนี้นะคะเด็กๆ สระอึ ออกเสียงว่า อึ อึ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ว่าสระอือ มีรูปร่างอย่างไร คุณครูให้เวลาเด็กๆคิด 5 วินาทีนะคะ เฉลยค่ะกอไก่ อือ สระอือ มีรูปร่างแบบนี้นะคะเด็กๆ สระอือ ออกเสียงว่า อือ อือ ข้อที่ 3 นะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าสระเอะมีรูปร่างอย่างไร คุณครูให้เวลาเด็กๆคิด 5 วินาทีนะคะ เฉลย คอควาย เอะ สระเอะ มีรูปร่างแบบนี้นะคะเด็กๆ สระเอะ ออกเสียงว่า เอะ เอะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเล่นเกมในวันนี้ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถตอบได้ถูกหมดทุกข้อแน่นอนเลยค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับสระตัวใหม่กันนะคะ ซึ่งสระที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆได้รู้จักกันในวันนี้นั่นก็คือสระเอค่ะ สระเอเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆ สระเอ เขียนแบบนี้นะคะเด็กๆ สระเอ ออกเสียงว่า เอ เอ สระเอ จะต้องอยู่ด้านหน้าของตัวอักษรเสมอนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ สระเอ จะอยู่ด้านหน้าของตัวอักษร ทีนี้นะคะ คุณครูจะเติมตัวอักษรเข้าไปค่ะ คุณครูเติมตัวอักษรรอเรือ ไว้ด้านหลังของสระเอ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า เร รอ เอ เร เด็กๆออกเสียงดูสิคะ ถูกต้องค่ะ คุณครูขอเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ คุณครูนำตัวอักษรวอแหวนมาไว้ด้านหลังของสระเอ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า เว วอ เอ เว เด็กๆออกเสียงสิคะ เยี่ยมยอดมากๆเลยล่ะค่ะ คุณครูขออีกหนึ่งตัวอักษรนะคะ คุณครูเติมตัวอักษรมอมาเข้าไป คำนี้ก็จะออกเสียงว่า เม มอ เอ เม เด็กๆออกเสียงสิคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเด็กๆได้ทำความรู้จักกับสระเอกันไปแล้ว ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปอ่านคำสระเอของอาจารย์ศิวการกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านคำกันเลยนะคะเด็กๆ